สวัสดีจากแคนคูนเม็กซิโกนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เรารับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเดินเล่นกันที่หาดนะคะ ว่าจะให้เด็กๆนะคะ มาเล่นที่ชายหาดนะคะ นี่บรรยากาศที่หน้าโรงแรมนะคะ หาดก็โอเคนะคะ ก็ไม่ได้ว่าขาวจั๊วะอะไรมากมายนะคะ นี่นะคะ อันนี้ด้านหน้าโรงแรมนะคะ เก๋ก็จะถ่ายให้ดูนะคะ เขาจะมีบาร์ใหญ่อยู่ด้านหน้าที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ เด็กๆก็แบบว่าชอบเล่นทรายกันนะคะ พี่โนอาก็ขุดใหญ่เลยนะคะ แม่ก็นอนสบายเลยนะคะ อาบแดดนะคะ ร้อนนะคะ แต่ก็โอเคนะคะ ดีกว่า ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าอยู่ที่อเมริกานะคะ ก็โอ้ยอากาศหนาวนะคะ หนาวแบบว่าเป็นเดือนเดือนหลายเดือนมากเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะมา hang out กันที่สระน้ำมันนะคะ อันนี้พ่อบ้านเราก็อยากเล่นเขาเรียกว่า paddle board ใช่ไหมคะนี่นะคะ เล่นไปผิดนะคะเนี่ยนะคะ มาดูคลิปอีกทีนะ ไปยืนด้านข้างนะคะ จริงๆ มันต้องยืนแบบว่าขนานไปด้านหน้าใช่ไหมคะสองเท้าแบบว่าไปด้านหน้าค่ะ อันนี้พ่อบ้านแบบยืนด้านข้างนะคะ ก็ยืนไม่ค่อยถูกนะคะ ตอนที่ไปเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารตอนเย็นนะคะ เราจะเข้ามากิน ซีฟู้ดนะคะ เป็นร้านอาหารซีฟู้ดที่นี่นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็จะเป็นจิมเป็นล็อบบี้นะคะเนี่ยนะคะ โรงยิมนะคะเนี่ยนะคะ ให้สำหรับแขกออกกำลังกายนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะทางไปสปานะคะ ว่าจะไปดูราคาสปานิดนึงอะไรตรงนี้เป็นที่ทำเล็บนะคะทำผมทำเล็บนะคะ ก็มีให้ทำนะคะ นี่ราคาสปานะคะ พอตกเย็นๆนะคะ ดึกๆนะคะ เด็กๆก็ชอบมานั่งดูโชว์กันที่นี่นะคะเขาจะมีแบบร้องรำทำเพลงนะคะ การแสดงอะไรต่างๆนะคะ เนี่ยนะคะ ที่โรงแรมแห่งนี้นะคะ รีสอร์ทแห่งนี้นะคะเนี่ยใกล้ๆเห็นไหมคะเพื่อนเพื่อนๆจะเป็น cruise นะคะ เป็นเรือสำราญนะคะ เรือสำราญจะมาจอดบ่อยนะคะ ที่นี่นะคะก็จะตกแต่งไฟนะคะ สวยงามมากมายนะคะเขาจะตกแต่งไฟสวยนะคะ ที่รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ก็จะมีงานแต่งบ่อยมากนะคะ ถ้าเกดไปนะคะ10วันนะคะแต่งกันแบบไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะ ประมาณเกิน 5 ครั้งนะคะ มีเกือบทุกวันนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นที่สำหรับเด็กโตเล่นนะคะ เด็กๆอยากเข้าไปดูนะคะแต่จริงๆเขาก็ให้เข้าไปดูนะคะ แต่เขาไม่ให้เล่นนะคะสำหรับเด็กโตนะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ